เพราะพระศาสนาจักรคาทอลิกไม่ได้มองงานสื่อสารแค่เพียงเป็นการประชาสัมพันธ์ หรือให้ข่าวสารข้อมูล ติดต่อเชื่อมโยงเท่านั้น แต่เราจะทำอย่างไรให้การเชื่อมระหว่างคนในสังคมนั้น ได้รับข่าวดีความถูกต้องของข่าวสารข้อมูล
เกณฑ์การพิจารณาสื่อมวลชนดีเด่นนั้น เป็นการพิจารณาสาระในการนำเสนอที่จะต้องส่งเสริมคุณค่าชีวิตมนุษย์ ศักดิ์ศรี และความเป็นหนึ่งเดียวกันในชีวิตครอบครัวและสังคมอย่างสันติ รายการแรกได้แก่ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าสู่พิธีมอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่น จัดขึ้นโดยสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย และนี่เป็นครั้งที่ 38 ประจำปี 2021 หัวข้อหรือธีมของพิธีมอบรางวัลนี้คือ Hope ผมอภิชาติอินทรวิสิทธิ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ พิธีมอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่นของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยนี้เริ่มจัดเป็นครั้งแรกในปี 1979 เพื่อสนองตอบต่อข้อสรุปของการสังคายนาวาติกันที่ 2 โดยรางวัลนี้เป็นกำลังใจให้แก่ผู้ผลิตสื่อ ที่จะสามารถสร้างสรรค์สื่อที่ดีและมีคุณค่าให้แก่สังคมไทย ปัจจุบันนับเป็นครั้งที่ 38 แล้วครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 จึงขอให้ทุกท่านสวมหน้ากากและยังเว้นระยะห่างตลอดพิธีนี้นะครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่ออนุชาชัยเดช ผู้อำนวยการสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยกล่าวรายงานครับ
เรียนพระคุณเจ้าโยเซฟประธานศรีดรุณศิลป์ประธานคณะกรรมการคาทอลิกเพื่อสื่อมวลชน มีคนเคยกล่าวไว้ว่าถ้าจะสูญเสียอะไร ขอให้ความหวังเป็นสิ่งสุดท้าย ที่จะยอมสูญเสีย ท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆที่สังคมมนุษย์กำลังเผชิญอยู่ ดูเหมือนว่า ตัวช่วยหนึ่งที่สำคัญคือ สื่อมวลชน สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สื่อที่ดี ประสานและผนึกกำลังกับสื่อสร้างสรรค์หลากหลาย เพื่อสร้างพลังขับเคลื่อนและเป็นแรงหนุนเพื่อทำให้พลังของสื่อนั้น ได้ถูกแสดงออก ในทางสร้างสรรค์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา จึงมีกิจกรรมหนึ่งเพื่อให้กำลังใจสื่อที่ดี มีมาตรฐาน ชัดเจนในเจตนาจะพยุงสังคม ส่งเสริมและกระตุ้นให้ผู้คนหันมาตระหนักถึงคุณค่า ศักดิ์ศรีของมนุษย์ และยืนอยู่บนพื้นฐานของการสร้างครอบครัวให้แข็งแรง ทั้งครอบครัวของตนและครอบครัวใหญ่ อันได้แก่ครอบครัว มนุษยชาติ จึงได้จัดพิธีมอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่น Catholic Media Awards ประจำปี 2021 ซึ่งเป็นการจัดอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้ถือเป็นครั้งที่ 38 โดยมีมาตรฐานและกระบวนการโดยเริ่มจากการประชุมวางแผนคัดสรรคัดกรองและตัดสิน ซึ่งในปีนี้ได้นำเอาสื่อที่ถูกผลิตในช่วงระยะเวลาของปี 2019 ถึง 2021 มาประกอบการตัดสิน และเพิ่มรางวัลในประเภทของรายการออนไลน์เข้าไปด้วย เพื่อให้สอดรับกับยุคสมัยความหลากหลายของสื่อที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน โดยมีผู้ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 11 รายการด้วยกัน ผมขอพูดนอกสคริปต์นิดหนึ่งนะครับ ก็ จริงๆแล้วสถานการณ์โควิดทำให้เรางดจัดงานไป 1 ปี ปีนี้ถ้าจะงดอีกเราก็รู้สึกว่า คง ไม่งดดีกว่า ที่สุด การจัดครั้งนี้ก็เลยกลายเป็นการจัดที่มีลักษณะแปลกๆกว่าทุกปี เพราะจากโรงแรมเราใช้สถานที่ที่เป็นวัดน้อยของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ รายการต่างๆที่ได้รับรางวัลกับ เข้มข้น ในเชิงมาตรฐานแม้ในเชิงจำนวนอาจจะ ไม่มากเท่าไหร่นัก โควิดอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญแต่กลับสร้าง อะไรบางอย่างความเข้มข้น และที่สุดเรามาตรงนี้ในชื่องานว่าความหวัง สื่อที่ได้รับรางวัลจึงเป็นความหวัง แล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่วันนี้เป็นพิเศษนะครับ ที่ได้เปิดให้เราได้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้ เพราะเรายิ่งเห็นความหวังที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าสถานการณ์ที่สังคมมนุษย์กำลังเผชิญอยู่ เราจะมีความสูญเสียเกิดขึ้นมากมาย สื่อมวลชนคาทอลิกขอมอบรางวัลแห่งความหวังในวันนี้ เพื่อบอกกับสังคมว่า ถ้าจะสูญเสียอะไรไป ขอให้เราจุดไฟแห่งความหวังขึ้นร่วมกัน อาจจะเป็นแสงสว่างเพียงน้อยนิด แต่ก็สามารถทำให้เห็นว่า ไม่ใช่แสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นหัวใจของคนที่ยังมีความหวังต่างหากที่ยิ่งใหญ่กว่ามากนัก และพวกเราจะทำให้โลกและสังคมของเรา ก้าวเดินต่อไป ขอกราบเรียนเชิญพระคุณเจ้าโยเซฟประธานศรีดรุณศิลป์ ประธานสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ได้กล่าวเปิดงาน Catholic Media Award ครั้งที่ 38 ประจำปีคริสตศักราช 2021 ในชื่องานว่า Hope ความหวัง ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในพันธกิจของสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย มีงานในฝ่ายการสื่อสารที่เราเรียกว่าฝ่ายสื่อสารสังคม เพราะพระศาสนาจักรคาทอลิกไม่ได้มองงานสื่อสารแค่เพียงเป็นการประชาสัมพันธ์ หรือให้ข่าวสารข้อมูล ติดต่อเชื่อมโยงเท่านั้น แต่เราจะทำอย่างไรให้การเชื่อมระหว่างคนในสังคมนั้น ได้รับข่าวดีความถูกต้อง ของข่าวสารข้อมูล ใช้สื่ออย่างมีคุณค่าเป็นเครื่องมือในการทำงานสร้างสรรค์ หรือชื่นชมและร่วมเป็นกำลังใจให้กับสื่อที่ทำดี แม้อาจจะไม่มีคนเห็นก็ตาม รางวัลสื่อมวลชนดีเด่น Catholic Media Awards เริ่มครั้งแรก จากแนวคิดแบบนี้ และส่งต่อความคิดเจตนาอย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลงตลอดมา แม้ว่าตัวสื่อเองอาจจะพัฒนาไปอีกมากน้อยเพียงใดก็ตาม จวบจนถึงปีปัจจุบันการจัดพิธีมอบรางวัลนี้ เดินทางมาถึงครั้งที่ 38 แล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ตอบรับคำเชิญ ทั้งบรรดาคณะกรรมการพิจารณาคัดสรร และตัดสินที่ร่วมงานกัน ผู้ที่สนับสนุน แขกผู้มีเกียรติ และเป็นพิเศษผู้ที่ได้ รางวัลในวันนี้ เชื่อและมั่นใจเหลือเกินว่า รางวัลจากสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย หน่วยงานในสภาพระสังฆราชคาทอลิก จะสร้างแรงบันดาลใจ และพลังในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมต่อไป บัดนี้ขอเปิดงานพิธีมอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่น Catholic Media Awards ครั้งที่ 38 ประจำปีคริสตศักราช 2021 ในชื่องาน Hope ความหวังณบัดนี้
ลำดับของการมอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่นประเทศ ต่างๆจะลำดับตั้งแต่รายการโทรทัศน์รายการโทรทัศน์ออนไลน์ภาพยนตร์ไทยและ ภาพยนตร์โฆษณาประจำปี 2021 เกณฑ์การพิจารณาสื่อมวลชนดีเด่นนั้นเป็นการพิจารณาสาระในการนำเสนอที่จะต้องส่งเสริมคุณค่าชีวิตมนุษย์ศักดิ์ศรี และความเป็นหนึ่งเดียวกันในชีวิตครอบครัวและสังคมอย่างสันติ โดยนำออกเผยแพร่ในประเทศไทยระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม 2019 จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2021 ซึ่งตรงกับวันสำคัญทางคริสตศาสนาคือวันสมโภชพระนางมารี รับเกียรติยกขึ้นสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ รางวัลสื่อมวลชนดีเด่นประจำปี 2021 มีผู้รับรางวัลในประเภทรายการโทรทัศน์ 3 รางวัล ประเภทรายการโทรทัศน์ออนไลน์ 3 รางวัล ประเภท ภาพยนตร์ไทย 2 รางวัล และประเภทภาพยนตร์โฆษณา 3 รางวัล รวมทั้งสิ้นเป็น 11 รางวัล ทุกรางวัลทรงคุณค่าเท่ากันหมด ไม่มีการจัดอันดับแต่อย่างใด เนื่องจากในปีที่ผ่านมานี้ไม่มีการจัดงาน ดังนั้นจึงควบรวมผลงานที่ผลิตตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2021 ครับ สำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นเวลาที่ถือว่าสำคัญ ผมขออนุญาตเริ่มต้นด้วยการมอบรางวัลในประเภทแรกเลย รางวัลสื่อมวลชนดีเด่น ประเภทรายการโทรทัศน์สำหรับปีนี้มีรายการที่ ได้รับการเสนอชื่อเข้ามาหลายหลากรายการ และคณะกรรมการได้ทำการคัดเลือกคัดสรรกันอย่างหนัก รายการแรกได้แก่ รายการดีมีดี โดยกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ กทปส มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และบริษัท JSL Global Media จำกัด ขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวนาถ หงส์ประยูร รองคณบดีฝ่ายบริหาร คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต อาจารย์ประจำหลักสูตรสื่อดิจิทัล และการสร้างสรรค์ คณะนิเทศศาสตร์ ขึ้นรับรางวัลและกล่าวแสดงความรู้สึกครับ
สวัสดีครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนคนพิการนะครับที่ ขอบคุณนะครับผู้จัดงานที่เห็นความสำคัญของเขานะครับเพราะรายการนี้เป็นรายการที่ ทำให้คนพิการเนี่ย เข้ารู้เข้าใจเข้าถึงแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำสื่อนะครับรู้เท่าทันสื่อนะครับแล้วก็ เราจะเห็นว่าพิธีกรก็เป็นคนหูหนวกนะครับแล้วก็ใช้ภาษามือเต็มจอในรายการนะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณกทปสนะครับที่เป็นคนให้ทุนนะครับแล้วก็ขอบคุณ JSL นะครับที่เป็นผู้ร่วมผลิตรายการกับทางธุรกิจบัณฑิตครับขอบคุณทุกคนครับ
ลำดับถัดไปรายการสื่อมวลชนดีเด่นประเภทรายการโทรทัศน์ได้แก่ รายการซีรีส์วิถีคนโดยบริษัทเดอะซันจำกัดขอเรียนเชิญคุณคริสอัครราชผู้จัดการฝ่ายสารคดีและสารประโยชน์คุณกรรณิกาสนามพลครีเอทีฟรายการซีรีส์วิถีคนคุณทัพทิมจำปานินครีเอทีฟรายการซีรีส์วิถีคนขึ้นรับรางวัลและกล่าวแสดงความรู้สึกครับ
กราบขอบคุณพระคุณเจ้า และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ประเทศเราความหลากหลาย ความแตกต่าง ความเชื่อนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่งดงาม นะครับของประเทศเรา ต้องขอขอบพระคุณจริงๆครับที่ ท่านได้ส่งเสริมสิ่งเหล่านี้ ครับให้พวกเราได้มีทิศทางที่ถูกต้องในการเดินต่อไป ข้างหน้าเพื่อส่งเสริม ความรู้ความเข้าใจของผู้คนในสังคมครับขอบพระคุณมากครับ
ในลำดับต่อไปเป็นรายการรางวัลสื่อมวลชนดีเด่นประเภทรายการโทรทัศน์ รายการโทรทัศน์ ที่ได้รับรางวัลสื่อมวลชนดีเด่นประเภทรายการโทรทัศน์ได้แก่ รายการสุขนครขอเรียนเชิญคุณโสมอุสาบูรณเหตุรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรขึ้นรับรางวัลและกล่าวแสดงความรู้สึกครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะทางสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยนะคะ รายการสุขนคร นครแห่งความสุข เป็นรายการที่ทางทีมงานซึ่งเรามีกำลังคนในการผลิตน้อยมากค่ะเมื่อเทียบกับสถานีโทรทัศน์อื่นๆแต่เราตั้งใจเต็มที่นะคะ และขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่เห็นคุณค่าของรายการนี้ เราได้รับรางวัลจากทาง สื่อมวลชนแคทอลิกเป็น ปีที่2แล้วนะคะ ทีมงานขอขอบพระคุณจากใจจริงๆค่ะ และสัญญาว่าจะรักษาคุณภาพของรายการนี้ไว้ตลอดไปและจะผลิตรายการอื่นๆเพื่อที่จะ นำเสนอนะคะในส่วนของความเป็นสื่อตามที่ทางสมาคมทางสื่อมวลชนแคทอลิกแห่งประเทศไทยตั้งใจไว้ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
รายการประเภทโทรทัศน์ออนไลน์ครับ ในปีนี้คณะกรรมการพิจารณารางวัลได้เพิ่มสาขารางวัลนี้ขึ้นมาใหม่เป็นปีแรก
เราเป็นเพียงสื่อตัวเล็กๆที่อยากทิ้งอะไรดีๆไว้ในออนไลน์บ้าง ขอบคุณทุกท่านที่มองเห็นครับ ขอบคุณครับ
วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาบนถนนรังสิตนครนายก เปิดสอนหลักสูตรนานาชาติสื่อการสอนภาษาอังกฤษประกอบด้วย 5 คณะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ และอีก 15 สาขาที่ นอกจากเงินกู้กยศแล้ว วิทยาลัยพร้อมมอบทุนเรียนดีจำนวนมาก เปิดรับสมัครนักศึกษาปีการศึกษา 2564 แล้ว วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา การศึกษาเพื่ออนาคต
ไม่รู้จะทำอะไรก่อนน่ะดิ ให้ช่วยมั้ย เรื่องจัดการยกให้มืออาชีพเขาเถอะครับ บริษัทโทมัส เอ เอาท์โซซิ่ง เซอร์วิสเซส จำกัด
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน สัปดาห์ที่ 1 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสัตบุรุษสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงเรียกร้องเราให้ตื่นเฝ้าและภาคเพียรในการภาวนา ซึ่งจะเป็นการปลุกจิตวิญญาณของเราให้ตื่นขึ้นอีกครั้งหลังจากหลับไหล และจะเป็นการช่วยเราให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
ก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำ
Il Vangelo della liturgia di oggi,
สัตบุรุษพิจารณาบทอ่านในพระวรสารวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 1 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริ
prima domenica di Avvento, cioè
สตเจ้า
la prima domenica di preparazione al Natale,
ของนักบุญลูกาบทที่ 21 ข้อ 25 ถึง 28 และ
ci parla della venuta del Signore alla fine dei tempi.
34 ถึง 36 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสด็จมาของบุตรแห่งมนุษย์ในวันสุดท้าย
Gesù annuncia eventi desolanti e tribolazioni,
พระองค์ทรงเริ่มว่า
ma proprio a questo punto ci invita a non avere paura.
เราได้รับการ เชื้อเชิญให้มีความหวัง เพราะพระเจ้าเสด็จมาเพื่อช่วยเรา
Perché?
ให้รอด
Perché andrà tutto bene?
เรารอคอยพระองค์ด้วย
No,
ความชื่นชม
ma perché Egli verrà.
ยินดีแม้ในท่ามกลางการทดลองและความทุกข์ยากต่างๆในชีวิต
Gesù tornerà. Gesù verrà.
พระเจ้าทรงเชื้อเชิญเราให้ยืนตรงและเงยหน้าขึ้น
Lo ha promesso.
เพราะการไถ่กู้ของเราอยู่ใกล้แค่เอื้อม
Dice così: risollevatevi e alzate il capo, perché la vostra liberazione è vicina.
ขณะเดียวกันก็ ยังจะมีความท้าทายกับการที่เราจดจ่ออยู่กับการไถ่
È bello ascoltare questa parola di incoraggiamento, risollevarci, alzare il capo, perché proprio nei momenti
กู้เรา ให้รอด ทำให้ นึกถึงพระวาจาของพระ เยซูเจ้าที่ว่า
in cui tutto sembra finito,
เราต้องไม่ ผล็อยหลับไปแต่จงตื่นเฝ้าอยู่ตลอด
il Signore viene a salvarci.
เวลาและ
Attenderlo con gioia anche nel cuore delle tribolazioni,
อธิษฐานภาวนา ซึ่งการตื่นเฝ้านี้ เป็นลักษณะสำคัญของ
nelle crisi della vita
ชีวิตคริสตชนที่ต้องการให้เราตื่นเฝ้า
e nei drammi della storia.
และหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้เราไขว้
Attendere il Signore.
เขวออกจากสิ่ง
Ma come si fa ad alzare il capo
ที่สำคัญจริงๆในชีวิตได้
e non farci
การตื่นเฝ้าหมายถึงการคอยระแวดระวังจิตใจไว้มิให้เป็นคริสตชนที่เกียจคร้านหรือเป็นคริสตชนที่ซึมเศร้า
assorbire dalle difficoltà, dalle sofferenze, dalle sconfitte? Gesù ci indica la via con un richiamo forte.
ขาด พลังทางจิตวิญญาณและความเข้มข้นในการอธิษฐานภาวนา
State attenti a voi stessi,
ทำให้เราสามารถตกอยู่ ในความเฉื่อยชาและเมินเฉยกับทุกคน
che i vostri cuori non si appesantiscano.
ยกเว้นกับสิ่งที่อำนวยความสุขสบายให้เรา
Vegliate in ogni momento pregando.
การตื่นเฝ้าหมายถึงการไม่ปล่อยให้ชีวิต
Siate attenti a voi stessi,
ประจำวันของเรากลายเป็นเพียง กิจวัตร
che i vostri cuori non si appesantiscano.
หรือ กลายเป็นการหมกมุ่นอยู่กับความกังวลฝ่ายโลกเท่านั้น
Vegliate
จึงขอให้เราพิจารณาถึงสิ่งที่มันถ่วงจิตใจของเราอยู่และทำให้เราเป็นคนเกียจคร้านเป็นคนธรรมดาธรรมดาและยอมจำนนต่ออบายมุขที่จะขัดขวาง
in ogni momento pregando. Vegliate, cioè la vigilanza. Fermiamoci su questo aspetto della vita cristiana.
เรามิให้เงยหน้าขึ้น นอกจากนี้ก็ยัง
Dalle parole di Cristo vediamo che la vigilanza
อยากจะให้เรามองไปยังภาระ ที่ผู้คนรอบข้างเราเขาต้องแบกรับบ้าง
è legata all'attenzione. State attenti, vigilate.
เราเคยรับรู้และทำอะไรบางอย่างเพื่อพวกเขาบ้างหรือเปล่า
Non distraetevi, cioè
ทั้งหมดนี้จะช่วยเราไม่ให้ตกอยู่ในอาการเมินเฉยซึ่งมันคือจิตชั่วที่จะ
restare svegli. Vigilare significa questo: non permettere che il cuore si impigrisca
คอยดักจับวิญญาณและแย่งเอาความชื่นชมยินดีไปจาก
o che la vita spirituale si ammorbidisca nella mediocrità.
วิญญาณ ดังที่หนังสือสุภาษิตกล่าวไว้ว่า
Fare attenzione perché si può essere
จงรักษาจิตใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้าน
cristiani addormentati. E noi sappiamo, ne sono tanti cristiani addormentati, cristiani anestetizzati delle mondanità spirituali.
เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ ที่สุดพระองค์ทรงเน้น
Cristiani
ย้ำว่า
perché da esso sgorga la vita.
เคล็ดลับของการ ตื่นเฝ้าก็คือการสวดภาวนา
Custodire il cuore, questo significa vigilare, vegliare,
การสวดภาวนาจะทำให้ตะเกียงจิตใจ
vigilare, vegliare.
ของเราสว่างไสว
State sobri.
อยู่เสมอ
Una bella riflessione sulla preghiera
มันจะนำเรากลับมาหาพระเจ้า
ci aiuterà a guardarla,
ปลุกจิตวิญญาณของเราให้ตื่นขึ้นจากการ
ci farà bene.
หลับไหล
Può esserci di aiuto la preghiera del cuore,
และมุ่งเน้นไป ยังสิ่งที่สำคัญ
ripetere spesso brevi invocazioni.
นั่นก็คือเป้าประสงค์ในการดำรง ชีวิตของเรา
In Avvento abituarci a dire, per esempio,
เราต้องไม่ละเลยในการสวดภาวนา
Vieni Signore Gesù.
และเพื่อจะหลีกเลี่ยง สิ่งนี้
Soltanto quello, ma dire
เราก็สามารถจะนึกถึง
Vieni Signore Gesù.
การภาวนา ที่มาจากใจ
Questo tempo di preparazione al Natale è bello, pensiamo al presepio, pensiamo al Natale e diciamo dal cuore Vieni Signore Gesù,
สวด วอนขอพระองค์ แบบสั้นๆ โดยระหว่างเทศกาล เตรียม รับเสด็จพระคริสต เจ้านี้ เราต้องกล่าวจนเป็นนิสัย
vieni.
ตลอดทั้งวันว่า
Ripetiamo questa preghiera lungo tutta la giornata.
เชิญเสด็จมาเถิดพระเยซูเจ้าข้า
L'animo resterà vigile. Vieni Signore Gesù.
แล้ว พระองค์จึงทรงเชื้อ
Una preghiera che possiamo dirla tre volte tutti insieme.
เชิญทุกคนที่อยู่ในลาน ให้ทวนคำภาวนานี้3 ครั้ง
Prima volta. Vieni Signore Gesù. Vieni Signore Gesù. Vieni Signore Gesù.
จากนั้นจึงทรงสรุปโดยทรงภาวนาวอนขอพระมารดาผู้ได้รับพระพร
Aggiungiamo un ingrediente essenziale. Il segreto per essere vigilanti è la preghiera.
ผู้รอคอยพระเจ้าด้วยจิตใจที่ตื่นเฝ้าให้ร่วมเดินทางไปกับเราในระหว่างเทศกาลเตรียมรับ
E ora preghiamo la Madonna, lei che ha atteso il Signore con cuore vigilante,
เสด็จพระคริสตเจ้านี้
ci accompagni nel cammino dell'Avvento.